สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียก็มีรายการชิงโชคมาแชร์อีกแล้วนะครับ ก็วันตอนนี้นะครับ Kinder นะครับ เป็นช็อกโกแลตขนมเวเฟอร์พวกช็อกโกแลตนะครับ ที่ขายใน ห้างนะครับ ก็จัด โปรโมชั่นนะครับผม ก็ร่วมสนุกนะครับ ได้วันตั้งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ก็ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็รีบเล่นกันนะครับ ตัวตัว Kinder นี่ก็คืออย่างนี้นะครับ นะฮะ ก็จะเป็น Kinder Joy ก็ได้ที่เป็นรูปไข่หรือว่าเป็น Kinder Bueno อย่างนี้นะครับ ซื้อในห้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ซื้อมาเสร็จนะครับ ก็จะได้ใบเสร็จแบบนี้มานะครับผม ส่งไปเข้าไปใน ไลน์นะครับ เดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก็สามารถเล่นได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะมีรางวัลที่ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตั๋ว เป็นเหมือนแบบ เป็นแบบเที่ยว เที่ยวแบบตั๋วเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แจกนะฮะ สำหรับหนึ่งครอบครัวสี่ที่นั่งนะครับ เป็นเหมือนทัวร์ เป็นเหมือนแพ็กเกจ แพ็กเกจท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย สี่ท่านนะครับ ก็ มูลค่ารวมเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ สำหรับครอบครัวสี่ท่าน รางวัลที่สองก็จะเป็นบัตรน้ำมัน พี ที ที ห้าร้อย บาทนะครับ รางวัลที่สามนี่ก็จะเป็นลูกบอลชายหาดมูลค่า แปดสิบ บาทนะครับ ก็ รวมแล้วเนี่ยมูลค่าเกือบ เก้าแสน บาทเลยนะครับผม ก็ตัวนี้ครับจะต้องเก็บใบเสร็จตัวนี้นะครับที่ซื้อมาเป็นหลักฐานนะครับ แล้วจะต้องติดต่อขอรับรางวัลภายใน สามสิบ วันนับแต่ประกาศนะครับผม ฉะนั้นใครที่อยากเล่นก็รีบเล่นนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ สิบแปด แล้วนะฮะ Kinder อย่างนี้นะครับ หรือว่า Kinder Joy ที่เป็นรูปไข่ก็ได้นี่ Kinder Bueno นะครับ โอเคนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้เฮียจะพาไปเล่นชิงโชคนะครับ กับ ขนม Kinder นะครับผม หน้าตาของขนม Kinder นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Kinder Bueno นะครับผม ที่เซเว่นตอนนี้รู้สึกจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่เอ่อเท่าไหร่เอ่ย สิบ ยี่สิบสี่ บาทนะครับผม ยี่สิบสี่ บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ เล่นยังไงนะครับ ก็วิธีการรูปสนุกนะครับ เปิดไลน์ขึ้นมานะครับผม นะครับ กดไปที่บวกเพิ่มเพื่อนนะครับ กดไปที่ค้นหาครับ พิมพ์นะครับ at นะครับ Kinder นะครับ K นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว K ใหญ่นะครับ I N นะครับ D E นะครับ T H นะครับ T ตัวใหญ่นะฮะ H ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยว โอเค แล้วกดค้นหาครับอ่าอย่าไม่เจอไข่ Kinder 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 อ๋อ ตกตัว R Oh my god Oh my god ตกตัว R ครับ Kinder ครับ โอเค เพื่อนๆนะครับ กดเพื่อนๆเลยครับ อ่ารอสักครู่ให้มันขึ้นมานะฮะอ่าลองตอบกลับดูนะครับ อ่าลองกดเข้าไปอ่า นี่นะฮะจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับอ่าร่วมร่วมสนุกนะฮะ Kinder Joy นะครับ ก็รางวัลถึง ซีเซเว่น นะครับสาขาที่ร่วมรายการนะครับ ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะฮะขั้นแรกถ่ายรูปใบเสร็จนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เพื่อลุ้นหนึ่งรางวัลโดยหนึ่งใบเสร็จถือว่าเป็นลุ้นหนึ่งสิทธิ์นะครับเล่นได้ถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับผมก็รางวัลท่องเที่ยวในประเทศมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับสำหรับสี่ครอบครัวนะครับผม โอเคถ้าอย่างนั้นเรามา เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกส่งใบเสร็จก่อนนะครับผม ขั้นแรกนะครับเรามาถ่ายรูปใบเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นที่สองนะครับให้ทำการเปิดไลน์ขึ้นมานะครับแล้วทำการส่งใบเสร็จที่เราพิมพ์ถ่ายรูปไปเมื่อกี้เข้าไปนะครับ ครับผมหลังจากส่งไปแล้วนะครับให้เราเนี่ย ทำการนะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับผม โอเคครับแค่นี้เองนะครับก็เป็นการร่วมสนุกไปแล้วนะครับหนึ่งสิทธิ์ของเรานะครับถ้าใครอยากได้สิทธิ์เยอะแล้วก็ส่งเยอะขึ้นนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับก็อันนี้เป็นลุ้นบัตรท่องเที่ยวนะครับในประเทศ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครอยากท่องเที่ยวในประเทศก็อย่าลืมส่ง Kinder นะครับไปร่วมสนุกกันนะครับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับเฮียจะได้มี รายการชิงโชคอื่นๆมาให้ทุกคนอีกนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามจบสวัสดีครับ